เห็ดผึ้งดำงามๆเลย
โอ้ยงามแฮง
งามเนาะ
โอ้ย
โอ้
บ่มี
เห็ดปวกหมู่แรกครับ หมู่ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าออกออกเป็นจุ่มครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกสิพาเข้าป่าหาเห็ดแต่เช้าค่ะหามาไม้บ้านหนองเม็กค่ะ มื้อนี้วันที่สิบสี่ค่ะ ดอกแรกแหกมานค่ะเห็ดหลังเขียว ไปเบิ่งนำกันค่ะ
สิบสี่กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ย งามแฮง
สีเขียวนะดอกแรก
สีเขียวจ้า
บักหอยเพิ่นก็กินอยู่นี่
เอาคนกินตัวละนี่
บักหอย
น้ำแดง งามแฮงอีหยังนุ่นๆนี่อ๋อเห็ดหาด เห็ดขาวดินยังงามๆเลยจ้า กำลังบานใหม่
คือหวานครับ
รุ่นนี้แกงแสบเด้อจ้า
เห็ดปวกหมู่แรกครับ หมู่ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าออกออกเป็นจุ่มครับ มันออกเป็นแผลเนาะนะ
จ้า
ก็สิทายเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับหลากยาวบ่ได้ หมู่ห่าง
โอ้สวยงาม ถึงน้ำเด้อ
ดอกงามครับเนาะ
ดอกงามแห้ง
เราอีกครับเห็นไว้อยู่ นางยังกันนะ
เห็ดปวกเห็ดปวก มาจ้ามา โอ้ยอันนี้ไม่เพิ่น
โอ้ เนาะหมายเต็งคนเนาะ
โอ้โหลุดมือทำไม
โอ้
อืม
โอ้ งัดเลยนะตัวไหน
ไม่ทับเพิ่นให้ขึ้นบ่ได้โอ้เสียดาย โอ้ค่ะ
แม่เพิ่นก็มักคือกันนะ
แม่เพิ่นก็มาพ่อแม่
อืม
น้องขาเพิ่นเนี่ย อาลาเลย
ขายาวเนาะ
เฮ้
พี่ข้างหลังพี่เดี๋ยวนะ
บูค่ะ บู โอ้เพิ่นขึ้นบ่ได้
บ่ได้ ดอกเดียวก็งัดตัวเพราะตะคองแสบ
ของแสบ
งามสำนัก เฮ็ดผึ่งดำงามๆเลย
โอ้ยงามแฮง
งามเนาะ
โอ้
โอ
ย
้
บ่มีคำสิบรรยายเลย
โหนี่ โผล่แฮะ ลุมก็มี
จ้า
งามอยู่ ในเบื้องนี่ก็เป็นหมู่อยู่ครับ
กำลังงามๆเลยจ้า
เป็นหน้า
ตัวนี้แห้งโอ้ย สุดยอด สายยามีดหักมาเลยเด้อ
งานเทศปวกจะมีหัก
<laughs> เด็ดพวกมีดหัก
ครับหลัง
มันคือออกไก่หมูแท้
งามเนาะดอกนี้เนาะ
งามจ้ะงามงาม
ตามอีกกันครับ มันจะขาขาวๆ
อืม คือสิหนาวเนาะ
ข้างในอยู่ ข้างในจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ
อืม อืมอย่างงามเลยจ้า
ขาขาวจนพูน
อืม อย่างเอ้ย
ยังไงเนี่ย
นั่น ก็ต้องซ่ามีดไปเคลียร์ โอ้ยนี่จูมเพิ่นเนี่ย อืม
หน่อยเนาะ
จ้า
ชิมมั้ง
หายคือหัวไม่ขีด
เฮ็ดนาแรง
อืมงามๆเลยดอกหนึ่ง
มาห้อยเนาะ
หอยกิน
มาห้อยครับ ห้อยเมียนเบิด
ตัดเลยนะจ้า
เฮ็ดขึ้นตันครับ
อืมคือบ่มีหมูนะ อืม คนละเครื่องค่ะ
ดึงเอาเลยปะ
ดึงเอาเลย รับมาบ่ทัน มาบ่ทันพูดจ้า
อู้ ใหญ่คักเลย
เอาดอกเอาดอกงามๆเพิ่น
ดอกเดียวกัน
จ้าเป็นบ้า นี่ดอกไม้ผิด ปานนี้ โอ้ งามแฮะ
เนี่ย
ของ
ขาวๆอยู่
เห็ดขาวดินยังงามๆเลยจ้า อืมดอกน้อยๆลายแห้งเห็ดดิน ไม่ใส่มัน
ดอกเดียวนะ
จ้า
แต่เหลือแต่ขา
ไปตองทับเพิ่น บ่ได้
จะได้นะ
จ้า
กลับเนาะ
ได้เวลากลับแล้วค่ะ
จึงได้หยอดหยอดมานเฮา
ได้แกงใหญ่หนึ่งค่ะ
เฮ็ดปวกออกจังไดดอกเนาะ
จ้านำเบิ่งเห็ดปวกจ้าได้หมู่ละสามสี่ดอกจังซี่จ้าเพิ่นบ่ออกเป็นหมู่ใหญ่
พอได้แกงอยู่เนาะคุณ
ได้แกะ จ้าพ่อได้แกงน้ำเพลินอยู่จ้าเห็ดปวกกระเด็น
ขึ้น ก็ถือว่าใครแน่อยู่ครับมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ก็ พอได้แกงอยู่ นี่ก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเมื่อยแล้ว ฝากไลค์ฝากแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นักล่าถิ่นอีสาน ให้ลูกหลานคนอุบลนำด้วยครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ คลิปนี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เก็บเขากระตา
จ้า